มาอยู่ฝั่งนี้พอจะได้เห็นรถไฟ2ขบวนนะครับ ก็จะได้เห็นรถเร็วที่ 167 กรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางกันตัง แล้วก็ขบวนรถสินค้าที่ 778 เราจะเข้าสถานีบ้านโป่งนะครับ ในช่วงเวลาเดียวกัน อยากจะดักบนสะพานลอยนะครับ แต่ยังไม่มีหลังคานะครับ ฝนก็ตกด้วย เดี๋ยวมาดูข้างล่างก่อนแล้วกันนะฮะ จะเห็นแสงไฟของ 778 นะครับกำลังจะเข้าสถานีบ้านโป่งแล้ว แสงไฟของ 167 ก็มาแล้วเช่นกันนะครับ เรียกว่าเข้าสถานีบ้านโป่งพร้อมๆกันเลยแล้วกันนะ เดี๋ยว 167 จอดเสร็จนะครับ 778 ก็จะเข้า
ผู้โดยสารโปรดทราบ ที่นี่สถานีบ้านโป่ง ที่นี่สถานีบ้านโป่ง ชานชาลาจะอยู่ด้านซ้ายของขบวนรถโปรดระมัดระวังอันตรายขณะก้าวขึ้นลงจากขบวนรถ และโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะ ขบวนรถจอดเทียบสถานีบ้านโป่งในชานชาลาที่2ขณะนี้เป็นขบวนรถเร็วขบวนที่ 167 ต้นทางจากสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์สุดปลายทางสถานีกันตัง ขอความกรุณาผู้โดยสารทุกท่านโปรดอย่าใช้บริเวณบันไดทางขึ้นลงหรือบริเวณข้อต่อของขบวนรถเป็นที่โดยสารเนื่องจากท่านอาจจะได้รับอันตรายร้ายแรงได้ค่ะ ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้ว จะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีราชบุรี
จะต่อยกับช่างเครื่องนั้นด้วยฮะ
สถานีเพชรบูรณ์ สถานีชะอำเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ สถานีบ้านโป่งในนามของการรถไฟแห่งประเท ไทยขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการของการรถไฟในการเดินทาง ขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพ
มี QSY ที่ชำรุดกลับมาด้วยนะครับ
การเดินทางครั้งต่อ
QY หมายเลข5223
โอกาสได้ให้บริการ
ที่ตาม19และชำรุดนะครับ
ขอขอบคุณค่ะ
169ช้าไป 4 ชั่วโมงอะ ราคากลับ170ก็ได้ GA ทำขบวนเข้ากรุงเทพแทนนะ เจอก็ได้เวลาออกบ้านโป่งแล้วฮะ